มาเช็คดูกันหน่อยสิว่า เรามีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ปวดหัว มึนงง มือเท้าชา แผลหายช้า ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักลง นอนไม่หลับ ระวัง หากคุณมีอาการเหล่านี้มากกว่าหนึ่งข้อ คุณกำลังเสี่ยงกับโรคเบาหวาน ความดัน คอเลสเตอรอล และโรคหัวใจโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราขอเสนอ แท็พ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ ด้วยนวัตกรรมขั้นสูงสุดเพื่อควบคุมสามโรคร้าย มิติที่หนึ่ง ควบคุมเบาหวาน แท็พ มีแครันติน ช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในตับอ่อน และอินูลิน ทำให้ร่างกายดูดซับน้ำตาลได้ช้า มิติที่สอง ควบคุมความดันโลหิตสูง ฟีนูกรีกประกอบไปด้วย โพแทสเซียม ซึ่งช่วยให้ระดับความดันโลหิตลดลง และช่วยหมุนเวียนระบบเลือดได้ดีขึ้น มิติที่สาม ควบคุมไขมันในเลือด อาร์ติโชกมีสารไซนาริน ช่วยลดคอเลสเตอรอลเลว ชนิด LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอลดี ชนิด HDL ทั้งยังมีสารสำคัญที่ช่วยบำรุงตับอีกด้วย แท็บได้รับการวิจัยคิดค้นและพัฒนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากยุโรป เบื่อไหมกับการทานยาปริมาณมากๆ แต่กลับไม่เห็นผล เพียงคุณทดลองทานแท็บวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ด คุณจะรับรู้ถึงสรรพคุณได้ในเวลาอันสั้น แท็บผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันดับหนึ่งที่ลูกค้าวางใจ ด้วยการตอบรับและรีวิวมากมาย ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด และเห็นผลลัพธ์ชัดเจนที่สุด สนใจข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่เลย